แล้วทำไมชีวิตสัตว์ก็เอ้ยไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวกับยุติธรรมไม่ยุติธรรมแล้ว พระเจ้าสร้างมา กินไป ทำไมทำไมกินนะก็พระเจ้าอนุญาตถึงกินได้ถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งคำถาม เมื่อสักครู่ที่ที่ผมจะมาบรรยายเนี่ย ว่าอัลลอฮฺ ไม่ยุติธรรม เขาพูดนะ ที่อภัยโทษให้คนที่มารับอิสลามหมดเลยที่ทำบาปมาก่อนหน้านี้ ไม่ยุติธรรม สุดท้ายคำตอบที่ว่าไม่ยุติธรรมนั้นมันเป็นคำตอบออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัว ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น subjective แปลว่าสิ่งที่ตอบมานั้นเป็น ตอบมาจากอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัว ไม่ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะพิสูจน์ได้ว่าคำตอบนี้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็น objective ไม่เป็น objective objective คืออะไรสากล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ ต้องยอมรับก่อนนะ สิ่งที่ตัวเองตอบมานั้นอยู่ในประเภทที่ว่าอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวส่วนตัวเนี่ยคนที่เชี่ยวชาญในการดะวะห์ต่างศาสนิกเนี่ยแล้วได้ประมวลสิ่งที่ต่างศาสนิกใช้โจมตีอิสลามเนี่ยนะ แทบจะทั้งหมดเลยสิ่งที่ต่างศาสนิกใช้โจมตีอิสลามนั้น อยู่ในประเภทที่ว่า ใช้อารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหวส่วนตัว แต่ต้องชี้ให้เขาเห็นก่อนว่าสิ่งที่คุณตอบมานี้ มันอยู่ในประเภทที่ใช้ความรู้สึกอ่อนไหว อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวอ่อนไหวส่วนตัวตอบไม่ใช่เหตุผลทางวิทยาศาสตร์เชิงประจักษ์ ให้เขาให้เขารู้ก่อนสิ่งที่ว่าเขาตอบเป็นแบบนี้ อย่าให้เขาแบบ แบบได้ใจอ่ะว่าสิ่งที่เขาแย้งเรามาเนี่ยโอ้โหประจักษ์แล้วไม่ใช่ทำให้เขารู้ก่อนว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวคุณ เมื่อตอบแบบนี้ไปชี้ให้เขาเห็นแล้วว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวแบบนี้เราค่อยตอบเชิงตรรกะเหตุผลไป เราค่อยค่อยตอบเชิงตรรกะเหตุผลไปว่าทำไม ทำไมทำไมมันต้องไม่ยุติธรรมทำไมเกี่ยวอะไรกับไม่ยุติธรรม อัลลอฮ์มันต้องตั้งคำถาม ต้องตั้งคำถามฟังให้ดีนะครับ ต้องตั้งคำถามแรก ชีวิตเนี่ยใครเป็นเจ้าของ อ่า ชีวิตเนี่ยใครเป็นเจ้าของ คุณคุณเชื่อในพระเจ้าแล้วเนี่ยเนี่ยคุณเชื่อคุณถามว่าเชื่อในพระเจ้าแล้ว ชีวิตใครเป็นเจ้าของ คุณก็ต้องบอกพระเจ้าสร้างชีวิตมา ชีวิตทั้งหมดเลยทั้งคนและสัตว์พระเจ้าสร้างมาพระเจ้าเป็นเจ้าของฟังให้ดีนะ พระเจ้าเป็นเจ้าของ สมมติว่า มีคนคนหนึ่ง ขโมยเงินคุณไปหนึ่งแสนบาท เงินของคุณเลยนะ แล้วคุณก็จับตัวเขาได้ แล้วสุดท้ายแล้วโอเคคุณให้อภัย ยกให้เลยแสนหนึ่งให้อภัยไม่เอาผิดไม่เอาผิดเลยเลย ด้วยกับด้วยกับความเมตตาอะไรกันแล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรของคุณกันแล้วแต่คุณยกให้เลยแสนหนึ่ง ไม่เอาผิดเลยยกตังค์ให้อีกแสนหนึ่ง ทั้งที่เขาขโมยอ่ะ ถามว่ามีสิทธิ์ไหมทำแบบนี้ คุณเป็นเจ้าของมีสิทธิ์ธรรมดาเลยของมันเซ็นเลยมีสิทธิ์แล้วถ้าแล้วคุณจะว่าไงถ้าเกิดมีคนคนหนึ่ง มาบอกคนว่าโอ๊ยไม่ได้คุณไม่ไม่มันไม่ยุติธรรมมันต้องลงโทษ คุณจะว่าไง คุณจะว่าไงกับไอ้คนที่มาบอกคุณคุณจะบอกเฮ้ยมึงมึงอะไรของมึงเนี่ยขอโทษนะมึงอะไรของมึงนี่ตังกูนะเว้ย คุณจะยกให้เขาคุณจะไปเอาไปจับเขา หาตำรวจจะยกให้เขาจะไม่เอาอะไรเขาเลยให้เขาไปอีกแสนนึงเรื่องของกู เรื่องของผมนี่ตังผมคุณมีสิทธิ์อะไรเฮ้ยไม่ยุติธรรมคุณต้องลงโทษมันอะไรของคุณเนี่ย เข้าใจยังในตรรกะ คือเวลาคุณเป็นเจ้าของโดยบริบูรณ์เนี่ยนะ ถึงแม้ว่า ความเป็นเจ้าของของคุณเนี่ยถูกพลากไปเนี่ยนะ ถูกขโมยไปเนี่ยท้ายที่สุดคุณจับขโมยได้เนี่ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เอาโทษเลยกับขโมย ยกเงินให้เลยแสนหนึ่ง และไอ้คนที่มาบังคับให้คุณบอกไม่ได้มันไม่ยุติธรรมต้องจับมันไปลงโทษ คนคนนั้นแหละมีสิทธิ์อะไรที่มาบอกคุณ ว่าไม่ยุติธรรม เข้าใจยังตรรกะ นี่เป็นการตอบอย่างหนึ่งอันนี้ตรรกะ กำลังจะบอกว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยใครเป็นเจ้าของ อัลลอฮ์เป็นเจ้าของพระเจ้าเป็นเจ้าของ พระเจ้าเป็นเจ้าของ มนุษย์ไม่มีทางตายนอกจากอัลลอฮ์ประสงค์จะดึงชีวิตเขา ไม่มี ใครจะไปฆ่าใครตายที่เขาตายได้เพราะอัลลอฮ์ดึงชีวิต ประสงค์ให้เขาตาย อัลลอฮ์เป็นเจ้าของ ในเมื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้าของคุณไม่ใช่เจ้าของ มันก็เหมือนไอ้ไอ้ขโมยเงินตะกี้นะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาบอกอัลลอฮ์ไม่ยุติธรรม มีสิทธิ์อะไรมาบอก ในเมื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้าของ ชีวิต อันนี้นะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์ มีไม่ได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่สร้าง เนี่ย มนุษย์เกิดไม่ได้ถ้าอัลลอฮ์ไม่สร้างถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ชีวิตชีวิตอัลลอฮ์เป็นเจ้าของโดยบริบูรณ์เลย ก็ได้เมื่อ ถ้าอัลลอฮ์จะยกให้เลยคนคนหนึ่งมารับอิสลามเนื่องจากความดีที่เขาทำเนี่ยนะ มันในทัศนะของอัลลอฮ์เนี่ย มันเป็นความดีที่ยิ่งใหญ่มากจนกระทั่งอัลลอฮ์นั้น ไม่เอาผิดแล้ว ทำผิดเลยมาอัลลอฮ์ยกให้เลย เหมือนกับคนตะเกียที่ยกเงินให้แสนหนึ่งไปเลยอ่ะ ไอ้คนขโมยเนี่ยมันอาจจะไปทำเอาดีอะไรให้คนที่ถูกลักขโมย ปลื้มอกปลื้มใจในอดีตก็แล้วแต่เป็นเหตุว่าไอ้นี่มันทำดีไว้กับเราเยอะเหมือนกันแต่มันขโมยแล้วครั้งนี้ยกไปเลยกันแล้วกันเนื่องจากความดีที่มันทำให้ทำกับเรา มนุษย์ยังมีสิทธิ์คิดกันแบบนี้ถูกไหม และทำไมอ่ะการรับอิสลามเนี่ยมันเป็นผลบุญมันอันยิ่งใหญ่มันเป็นความดีอันยิ่งใหญ่เนี่ยทำไมอัลลอฮ์จะไม่มีสิทธิ์ยกให้เลยสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ดีทำไมอัลลอฮ์จะไม่มีสิทธิ์ เห็นยังครับตรรกะ เหตุผลเลยเนี่ย ทำไมทำไมอัลลอฮ์จะไม่มีสิทธิ์ในเมื่อมนุษย์ยังมีสิทธิ์ยกให้กันเลยอ่ะ อ่ะข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองที่จะถามยอมรับไหม ว่าบาปเนี่ยมีการให้อภัย ทำผิดเนี่ยมีการให้อภัยกัน ยอมรับไหมล่ะอ่ะถามถามคนที่ถามคำถามตะกี้ ยอมรับไหม ว่าการทำความผิดเนี่ยมีการให้อภัยไม่เอาถือถือไม่ไม่ถือโทษโกรธสากันยอมรับไหม สุดท้ายก็ต้องยอมรับ ถูกไหม สุดท้ายก็ต้องยอมรับ สมมติมีคนมาต่อยหน้าคน คนบอกไม่เอาไม่เอาโทษไม่เอาผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยกให้มันไป จบไหม จบ นี่ขนาดคุณนะเป็นเจ้าของตัวคุณเนี่ยมีคนมาชกหน้าคนเนี่ยคุณไม่เอาผิดเขาคุณไม่ถือโทษเขา ไม่ถือสาเขา แสดงว่าคุณยอมรับใช่ไหมว่ามันมีการ ไม่ถือสาไม่เอาโทษ คำถามมีอยู่ว่าคุณเอาขีดคุณคุณเอาคุณเอาเกณฑ์อะไรวัดนะโทษแบบนี้ต้องถือสา โทษแบบนี้ ไม่ได้ ถือสาไม่ได้โทษแบบนี้ถือสาได้โทษแบบนี้ไม่ได้มันใหญ่ไปห้ามถือสา ใครใครใครเอาเอาสิทธิ์มาจากไหนในการมากำหนดถือสาไม่ถือสา คุณถ้าเป็นคุณคุณมีสิทธิ์เท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วแต่ตัวคุณ แต่คำถามคือนี่พระเจ้านะครับ อัลลอฮ์นะครับ เป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์นะครับคุณยังเป็นคุณยังไม่ใช่เจ้าของชีวิตตัวคุณเองเลย ถ้าคุณเป็นเจ้าของตัวคุณเองเนี่ยนะ คุณจะเลือกตายวันไหนก็เลือกตายได้นะ ถูกไหมแต่นี่คุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตคุณตายวันไหนเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์เลือก อัลลอฮ์เลือกให้คุณ เนี่ยบ่งบอกว่าคุณไม่ใช่เจ้าของชีวิต อัลลอฮ์เป็นเจ้าของเมื่อคุณยังไม่เจ้าเจ้าของแต่เวลาร่างกายคุณเนี่ยใครมาทำร้ายคุณเนี่ยคุณยังมีสิทธิ์ยกโทษให้เขาเลย ถูกไหม และคำถามคือแล้วทำไมอัลลอฮ์จะไม่มีสิทธิ์ยกโทษโทษให้อะ แม้ว่าโทษนั้นมันจะเป็นหนักขนาดไหนแต่เนื่องจากคนคนนั้นเขาทำความดีอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความดีที่ดีมากๆเป็นเหตุให้อัลลอฮ์นั้นไม่ถือสาโทษไม่ว่าจะหนักขนาดไหน ทำไมอัลลอฮ์จะทำไม่ได้ ทำไมอัลลอฮ์จะทำไม่ได้ ถ้าคุณยอมรับ กฎที่ว่าด้วยการไม่ถือสาการยกโทษให้คุณยอมรับ เมื่อคุณยอมรับกฎข้อนี้แล้วเนี่ยนะคุณเอาอะไรมาจำกัดอ่ะ เอออันนี้ยกไม่ได้ว่าใหญ่ไป ใครใครกำหนดใหญ่ไปไม่ใหญ่ไปนะคุณเป็นเจ้าของชีวิตคุณเป็นเจ้าของสวรรค์ คุณเป็นเจ้าของนรกเหรอ ถูกไหม คุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตเจ้าของสวรรค์คุณก็ไม่ใช่เจ้าของนรกคุณก็ไม่ใช่คือคุณไม่มีสิทธิ์เลยอ่ะ ในการที่จะมากำหนดว่าโทษแบบนี้ยกไม่ได้โทษแบบนี้ยังยกให้ได้ ใครใครกำหนดแม้กระทั่งในแต่ละประเทศเนี่ยนะการยกโทษให้เนี่ยนะคนทำผิดที่ติดคุกอ่ะ และและก็จะมีบางวันหรือบางช่วงโอกาสลดโทษให้ มนุษย์ยังลดโทษให้กันได้เลยนะ ถูกไหมมนุษย์เนี่ยยังลดลดโทษให้กันได้เลยนะมนุษย์นะ และอัลลอฮ์เป็นเจ้าเจ้าของสวรรค์เจ้าของชีวิตไม่มีสิทธิ์ เต็มบริบูรณ์เลยเหรอ ที่จะมีสิทธิ์เลยว่าอะไรอัลลอฮ์จะยกให้เลย เนื่องจากคนคนนี้ได้ไปประกอบความดีอย่างยิ่งใหญ่ลด ลบให้หมดเลยยกเลย หมดเลยทำไมจะทำไม่ได้ แค่เนี่ยเขาเลยตอบเชิงตรรกะ อัลฟิกรี นะครับ อัลฟิกรีอัลมันติกีอัลซอฮีย เนี่ย อัลอักลีอัลฟิกรีอัลอัลอัลอักลีอัลมันติกีอัลซอฮีย ตอบเชิงตรรกะเชิงใช้ปัญญาเชิงเหตุผลที่ถูกต้องหมายความว่าความยุติธรรมของอัลลอฮ์ คำสอนที่ว่าอัลลอฮ์ยกโทษให้หมดเลยสำหรับคนที่ไม่รับอิสลามยังอยู่ไม่ไปทำลายไม่ไปรื้อ ไม่ใช่ตอบ <laughs> ไม่ใช่ตอบไม่ได้ แล้วก็ไปไปรื้อคำสอนเลยเฮ้ยไม่อิสลามไม่ได้สอนว่าอัลลอฮ์จะยกโทษให้หมดโอ้โหนี่รื้อเลยรื้อรื้อครับรื้อรื้อคำสอนทิ้งเลยเพื่อเอาใจต่างศาสนิกเพราะตัวเองตอบเขาไม่ได้ไม่ใช่ครับคำสอนนี้นี่เป็นคำสอนที่ถูกต้องเลยอัลลอฮ์จะลบล้างบาปให้หมดเลย เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ครับ เพราะคนคนนี้ได้มารับอิสลามเป็นความดีอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นชีวิตใครเป็นเจ้าของ ข้อที่หนึ่งนะ สอง ตัวคุณเนี่ยมีคนขโมยเงินคุณเนี่ยตะเกียที่ยกตัวอย่างไปคุณจะมีสิทธิ์ยกให้เขาเลยนะ แล้วถ้าใครมาบอกคุณว่าเฮ้ยมันต้องลงโทษคุณก็อาจจะโต้เขากลับคุณมีสิทธิ์อะไรมาบอกว่าให้ลงโทษกับผมยกให้ผมเป็นเจ้าของ ข้อที่สามยอมรับกฎที่ว่ามีการไม่ถือโทษโกรธสาใช่ไหมยอมรับข้อนี้ใช่ไหมถ้ายอมรับจบไม่ต้องพูดมากแล้ว นะครับ อัลลอฮ์ มีสิทธิ์มากกว่าคุณอีกในการที่จะยกโทษให้มนุษย์ จะเป็นโทษแบบไหนก็แล้วแต่ในเมื่อคุณเป็นมนุษย์คุณยัง ยกโทษให้มนุษย์ด้วยกันได้เลยในแบบที่คุณอยากจะยก ในแบบที่คุณอยากจะยกแล้วทำไมอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าทำมีแบบของพระองค์ทำไมจะไม่ได้ คุณมีสิทธิ์อะไรมามาจำกัดแบบต้องเป็นแบบนี้ถ้ามากกว่านี้ไม่ยุติธรรมถ้าแบบคุณถือว่ายุติธรรม เฮ้ยยังไงล่ะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วครับ นะครับแล้วคุณกินเนื้อสัตว์ไหม คลาสสิกมากกินเนื้อสัตว์เนี่ย คุณคุณนี่ไม่ยุติธรรมต่อสัตว์นะ จะว่าคุณกินเนื้อสัตว์ทุกวันเนี่ยคุณไปกินเนื้อกระทะคุณไปกินเนื้อสัตว์โอ้โหตลอดชีวิตที่คุณโตมากว่าจะอายุคุณเท่าไหร่เนี่ยคุณกินสัตว์ตายไปกี่ตัวแล้ว นี่คุณไม่ยุติธรรมต่อสัตว์นะ ถ้ามีคนพูดอย่างนี้คุณจะว่าไง ถ้ามีคนพูดอย่างนี้คุณจะว่าไง คุณก็บอกมันไม่เกี่ยว เนี่ยคุณจะบอกไม่เกี่ยว ทำไมทำไมจะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะสัตว์มัน พระเจ้าสร้างมาก็นี่พระเจ้าใครเป็นเจ้าของชีวิตสัตว์พระเจ้า ใครเป็นชีวิตเจ้าของใครเป็นชีวิตที่ถูกฆ่าตายอ่ะ ที่คนมารับอิสลามไปฆ่าเขาตายใครเป็นชีวิตใครเป็นเจ้าของชีวิตพระเจ้าแต่ทำไมชีวิตสัตว์คุณบอกเออไม่เป็นไรกินไปฮะเอาเป็นเจ้าของชีวิตสัตว์ที่คุณกินมันตายอ่ะ และพระเจ้าก็เป็นเจ้าของชีวิต ของมนุษย์ที่คนมารับอิสลามไปฆ่าเขาตายก่อนนั้นนะ แล้วทำไมชีวิตสัตว์คุณเอ้ยไม่เป็นไรมันไม่เกี่ยวกับยุติธรรมไม่ยุติธรรม พระเจ้าสร้างมา กินไป ทำไมทำไมกินน่ะก็พระเจ้าอนุญาตถึงกินได้ถูกไหมล่ะ ก็นั่นไงพระเจ้าไม่ถือโทษโกรธสาไงสำหรับคนที่มารับอิสลามใหม่ ที่เขาจะทำผิดอะไรก็แล้วแต่ต่อให้ฆ่าคนตายก็แล้วแต่พระเจ้ายกโทษให้ นั่นคือชีวิตที่พระเจ้าสร้างไงอย่าลืมประเด็นสำคัญคือพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิต เป็นเจ้าของเหมือนกับตรรกะเรื่องเงินที่คุณยกให้คนอ่ะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์เลยจะมาชี้นิ้วบอกพระเจ้าไม่ยุติธรรมเนี่ยฮิกมะห์ การกระทำของอัลลอฮ์นั้นมีฮิกมะห์ มีวิทยาปัญญามีเหตุผลอย่างเป็นที่สุดและมีอาเดล มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรมด้วย แต่สติปัญญามนุษย์อาจจะคิดไม่ถึงถูกไหมคุณคิดไม่ได้แต่ผมมาคิดให้คุณเนี่ยสติปัญญามนุษย์ต่างกันแล้ว เห็นไหมดร.สกิทไนท์ตอบคำถามต่าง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 ศาสนิกต่างศาสนิกสติปัญญาคิดยังไงก็คิดไม่ออกแต่ว่าดร.สกิทไนท์ตอบให้โอ้เข้าใจแล้วก็แสดงว่าสติปัญญาคุณนะคิดได้สุดเนี่ยอยู่แค่นั้นเราคิดต่อไม่ได้แล้วแต่อีกคนหนึ่งเขาคิดได้มากกว่าคุณแล้วเขาตอบคำถามคุณให้ต่อยอดให้คุณจนกระทั่งว่าเออใช่อย่างนี้อ๋อพอใจแล้วแค่เนี่ยผมตอบให้คุณเรียบร้อยแล้ว